สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ สวัสดีนักศึกษาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ พบกับอาจารย์ไชยภัทร สังวาลย์วงษ์นะครับ หรือว่าออตัวคนเดิมนั่นเองนะครับ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่นักศึกษาฐานข้อมูลไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่สองนะครับ เราจะมาทำระบบ login นะครับกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นักศึกษาจะต้องเปิดโปรแกรม Adobe Dreamweaver ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าเปิดโปรแกรม Adobe Dreamweaver ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นักศึกษาเอาเมาส์ไปคลิกที่ พี เอช พี MyAdmin นะครับ พี เอช พี MyAdmin นะครับ อ่า เอาเมาส์ไปคลิกที่ พี เอช พี MyAdmin เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักศึกษาเอาเมาส์นะครับไปคลิกที่ Site นะครับ ไปตั้งชื่อ Site นะครับ แล้วก็ New Site นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อจะยกตัวอย่างเป็นชื่อของอนะครับ ก็คือชัย C H A I ชัยยะ Y A นะครับ ชัยยะ ต่อมานะครับ ตรง Site Folder นะครับ ให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้ใน AppServ นะครับ ปกติแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ให้นักศึกษานะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Drive C นะครับ กด C ขึ้นมาเลยนะครับ กด Drive C ขึ้นมา จากนั้นให้หาคำว่า AppServ นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ AppServ เอาเมาส์ไปคลิกที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ในหน้านี้ก็ให้นักศึกษาสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ อจะสร้างโฟลเดอร์ว่า ชัย C H A I Y A ชัยยะ นะครับ แล้วอก็จะกด Open นะครับ กด Select เมื่อเสร็จหน้านี้แล้วนะครับ ให้ไปหน้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ปุ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดไปที่ปุ่มเซิร์ฟเวอร์ได้เลย แล้วเอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อ add folder นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ หน้า Server Name นี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อเป็นชัยนะครับ C H A I นะครับ C H A I ชัยยะ นะครับ ต่อมา Connect นะครับ ให้เรา Connect ไปที่ Network นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของโฟลเดอร์ให้เราเอาไว้ในส่วนของชัยยะที่เราสร้างไว้ใน ดับเบิลยู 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 หรือว่าสร้างไว้ใน AppServ นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาในช่องของ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้นักศึกษาใส่ root นะครับ L O C L H O S T root นะครับ แล้วก็ตามด้วยทับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับ ก็คือชัย C H A I ชัยยะ Y A นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกตรง Network นะครับ ให้เป็น พี เอช พี MyAdmin แล้วก็กด Save ได้เลยนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ Testing นะครับ แล้วก็กด Save อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Save เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักศึกษาสังเกตตรงขวามือว่าขึ้นถูกหมดไหม ถ้าขึ้นถูกเลขหนึ่งถูกต้อง ขึ้นถูกเลขสองถูกต้อง อ้าว ทำไมถึงไม่ขึ้นถูกในช่องที่สาม แสดงว่าอลืมใส่อะไรไปแน่เลย อก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ testing นะครับ แล้วอก็จะไปดูว่าอผิดตรงไหน อลืมตรงไหนนั่นเองนะครับ อ่า อลืมตรงไหนนะครับ อผิดตรงไหน อ่า อจะลองกดอันนี้ดูนะครับว่าถูกไหม ก็ยังไม่ขึ้นมาให้นะครับ ก็ยังไม่ขึ้นมาให้ อีกรอบนึง อ๋อ อ่า ชัยยะ W S นะครับ เราต้องดูว่าชื่อมันซ้ำหรือเปล่า ถ้าชื่อซ้ำมันก็จะไม่ให้เราเนาะ ถ้าชื่อซ้ำมันก็จะไม่ให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าชื่อมันซ้ำหรือเปล่า testing อ่า กดบวก อ๋อ เราลืมใส่ตรงนี้เป็น network แล้วก็เลือกนะครับ เลือกอันนี้เป็น select แล้วในส่วนของ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ใส่ localhost นะครับ L O C A L H O S T localhost ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับ ชื่อโฟลเดอร์ของเรา แล้วก็กด save อ่า อีกช่องหนึ่งว่าโอเคไหม อ่า โอเค ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วก็คือ สาม ช่องนั่นเองนะครับ ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วก็คือ สาม ช่องนั่นเอง ต่อมานะครับ ถ้านักศึกษาขึ้นครบ สาม ช่องแล้ว นะครับ ให้นักศึกษาเอาเมาส์ไปคลิกที่หมายเลขบวกนะครับ คลิกที่หมายเลขบวกนะครับ ตรง Database เนาะ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ MySQL นะครับ Connection นะครับ อันแรกคือมันให้เราตั้งชื่อ connection name นะครับ เราตั้งไปเลยว่า my my connect นะครับ เราตั้งไปเลยว่า my connect นะครับ server นะครับ นะครับ MySQL server ในช่องนี้นะครับ ให้เราใส่นะครับ ให้เราใส่คำว่า root ไม่ใช่ root สิ ให้เราใส่คำว่า localhost นะครับ local c l h o s t อ่ะ localhost จากนั้น username นะครับ ให้เราใส่ root password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อมาฐานข้อมูลเราอยู่ไหน ฐานข้อมูลเราอยู่ใน admin จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด test โอเค กด test เรียบร้อยขึ้น connect you are OK แล้วก็กดโอเค กดโอเคอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค ขึ้นฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ข้างบนนะครับ มันจะเขียนคำว่า Database นะครับ ให้เราคลิกตรง Database นะครับ ให้และให้เราเลือกคำว่า Form นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคำว่า Text อ่า คลิก Text เข้าไปเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อ u นะครับ u name name m a u name อ่า ต่อมาช่องนี้นะครับ ต้องช่องนี้ ให้เราใส่คำว่า username u s e r m a n e username อ่า เสร็จแล้วให้เรากดโอเคนะครับ กด yes เอาเมาส์ไปไว้ที่ข้างหลังในส่วนของกล่อง แล้วเราก็กด Shift Enter นะครับ กด Shift Enter เสร็จแล้วให้เราไปที่ที่เดิม นั่นก็คือไปที่ Text Field นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า pass นะครับ password ในส่วนของช่อง label นี้นะครับ ให้เราใส่คำว่า password เหมือนกัน Password เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับไปที่ cursor เอาเมาส์ไปคลิกที่ข้างหลังนะครับ แล้วเราก็กด Shift Enter ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ในส่วนของช่อง Insert ในขวามือที่มันขึ้นฟอร์มอยู่เนี่ย ให้เราเลื่อนหาคำว่า Button นะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Button กด Button เข้าไปนะครับ อันนี้ให้เราใส่ตั้งชื่อ Button ว่า บี ที เอ็น นะครับ บี ที เอ็น อันนี้นะครับ Label นะครับ ให้เราไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ เราก็กดโอเคลงไปเลยนะครับ ในช่อง Submit นี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนข้างล่างนะครับ ให้เราดูช่องข้างล่าง ให้เราเปลี่ยนข้างล่างเป็นคำว่า login นะครับ log in อ่า login เสร็จแล้วนะครับ login เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ login เรียบร้อยแล้ว login เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ ไป save อ่า save as นะครับ save as เสร็จ แล้วก็ใส่คำว่า login อ่า login dot php นะครับ login dot php save นะครับ save เรียบร้อยแล้ว ไฟล์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ new folder ใหม่ขึ้นมาหนึ่งครั้ง เลือก blank ข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกเป็น พี เอช พี กดโอเค ขึ้นหน้านี้มาให้คือหน้า login นะครับ ให้เราใส่คำว่า ให้เรารู้ว่า login เสร็จแล้ว เอายกตัวอย่างคำว่า เข้า อ่า เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว กดไฟล์ แล้วก็กด Save As นะครับ อันนี้ให้เราเปลี่ยนคำว่าเป็น admin นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น admin dot php แล้วก็กด save นะครับ เสร็จเรียบร้อยกลับมาหน้า login นะครับ กลับมาหน้า login ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกตรงฟอร์มนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Data เมื่อเลือกเป็น Data เรียบร้อยแล้ว หาคำว่า login นะครับ จะอยู่ตรงนี้ user ตรงนี้ user login คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็น login user ในอันแรกนะครับ คลิกเสร็จข้างบนนะครับ เป็นฟอร์มหนึ่งถูกต้องนะครับกำหนดให้เป็น user กำหนดให้เป็น username นะครับ เพราะว่าในส่วนแรกตรงนี้เราให้เป็น username นะครับ ต่อมา password โอเคกำหนดเป็น password ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ให้เป็น connect ก็คือตัวของฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้นะครับ ที่เราสร้างไว้ login อยู่ login ก็คือ อันนี้ user ให้เปลี่ยนเป็น username นะครับ ช่อง password ก็ให้เปลี่ยนเป็น password นะครับ ในส่วนนี้ถ้า ถ้าเราลิงก์ได้แล้วนะครับ ให้มันไปไหนนะครับ ก็ให้มันกลับไปที่ admin นะครับ กดโอเค ถ้าหมายถึงว่าเราใส่รหัสผิด ให้มันกลับไปทางไหน ถ้าใส่รหัสผิดก็กลับมาทางเดิมก็คือในทางของ index นะครับ ก็คือในทางของ index นั่นเอง กดโอเค กดโอเคเรียบร้อย กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคก็คือเรียบร้อยนะจ๊ะ ต่อมาขั้นตอนต่อมาเราจะมาดูกันว่าเราทำได้หรือเปล่าเนาะ ไปที่รูปโลกนะครับ แล้วก็กด Chrome ได้เลย Preview Chrome ในฐานข้อมูลแรกนะครับ ของเราตั้งชื่อไว้ชัยหนึ่งถึงแปดนะครับ เราก็ใส่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กด login อ่า กลับมาหน้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาหน้าสู่ระบบระบบเรียบร้อยแล้ว เรามาดูอีก เรามาดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เรามาดูใหม่อีกหนึ่งครั้ง ในหน้านี้นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ กด Chrome เข้าไปแล้ว กด T T U A เรียบร้อยนะครับ ช่อง password นะครับ ของเราเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราอยากให้ตัวเลขอันเนี้ยเป็นแค่จุดจุดจุดเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องโชว์เลขหนึ่งถึงแปดนะครับ เราก็จะสามารถทำได้ดังนี้เลยนะครับ ก็คือให้เราเอา เมาส์ไปคลิกในส่วนของช่องของ Password และสังเกตข้างล่างมันจะขึ้นคำว่า Password อยู่ เอาเมาส์ไปคลิกที่ Password แล้วก็กด Save หนึ่งครั้ง จากนั้นก็กด Chrome ดูอีกหนึ่งรอบ เป็นตัวนะครับ ตามด้วย Password ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหม ตัวเลขของเราหายไปแล้ว กลายเป็นจุดแล้วนะครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนให้เป็นจุดนั่นเอง แล้วก็กด login ปั๊บ อ่า กด login เรียบร้อยนะครับ มันก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือหน้าเข้าสู่ระบบเรียบร้อย ถ้ามันไม่อยู่ในฐานข้อมูลนี้ล่ะ ถ้ามันไม่อยู่ในฐานข้อมูลนี้ล่ะ สมมุติว่าอจะกดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับอจะพรีวิวดูอีกหนึ่งรอบ และอใส่รหัสผิดดูนะครับ ใส่ตัวใส่หนึ่งสองสาม กด login มันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ ถ้าเราใส่รหัสถูกนะครับ ถ้าเราใส่รหัสถูก มันก็จะ login ไปหน้าถัดไปนั่นเองนะครับ มันก็จะ login ไปหน้าถัดไปนั่นเองนะครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ ระบบ login นะครับ นี่คือโปรแกรมระบบ login ใน อี พี นี้นะครับ อาจารย์ก็ให้ทำระบบ login นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สามนะครับ ก็คือการสมัครสมาชิกนะครับ อี พี ต่อไป อี พี ที่สาม คือการสมัครสมาชิกนะครับ อาจารย์ตัวก็หวังว่านักศึกษาทุกคนจะทำได้ทุกคนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ให้อด้วยนะจ๊ะนักศึกษาจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า